สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 137 นะคะ 137 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้านะคะ 304bibew นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนัน หรือสายด่วน 0834374753 นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR Code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ มาวันนี้นะคะมาในราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 วันนี้น้องขอบอกกติกานิดนึง เฉพาะ 3 ท่านแรกที่ปิดนะคะ เฉพาะ 3 ท่านแรกที่ปิดวันนี้ น้องแถม อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เม็ดข้าวเม่าเหรอ น้องแถมเม็ดข้าวเม่า เลี่ยมแบบนี้มาเลยนะคะ เลี่ยมแบบนี้ให้เลยนะคะ 3 บ้านนะ องค์ละบ้านนะคะ เฉพาะ 3 ท่านแรกนะคะ พี่ๆขาอ่ะ เริ่มต้นกันเลย องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ มาเริ่มจากนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อชินนะคะ พระอะไรนะ เป็นเนื้อชินนะคะ แบบนี้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลย 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เหรียญหลวงพ่อผาง ใส่กรอบพลาสติก ใส่เลี่ยมใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ แบบนี้เลยนะ 300 บาทนะคะ พี่ๆ จัดส่งฟรีทุกรายการ 4 องค์ 1,000 นะคะ 4 องค์ 1,000 รายการต่อไปเป็นเนื้อชินค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะ ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ แบบนี้นะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปน่าจะเป็นเครื่องรางนะ แบบว่า เชือกมีตะกรุดนะคะ มีตะกรุดเส้นยาวนะคะ เส้นยาว แล้วก็มีตะกรุดอยู่นะ มีตะกรุดแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เหมือนตัวต่อนะ ต่อเงินต่อทองเหรอคะ เลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลย แล้วก็มีตะกรุดน้อยๆแบบนี้นะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเนื้อชินค่ะ เนื้อชิน เก่ามากนะคะ เก่ามาก นี่นะคะ แบบนี้เลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป อันนี้เป็นพระรูปหล่อค่ะ พระรูปหล่อไม่ทราบว่าเป็นรูปหล่อของพ่ออะไรนะคะ แบบนี้เลย เก่าๆ คาบลาคาบอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่นะ 300 บาทนะคะ 300 บาท <coughs> รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเนื้อชิน แบบนี้เลยนะคะ ได้มาแบบนี้เลย300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมีห่วงพร้อมขึ้นคอเลยค่ะ แบบนี้นะ เก่าๆสภาพใช้นะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกิดแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อม <coughs> เหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้นะคะ ปิดทองด้านหน้าแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินลงรักเก่าๆเลยร่อนๆเลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะร่อนๆลงรักเก่าๆร่อนๆแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่น้องไม่ทราบพิมพ์300นะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตา เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อสำริดเนี่ยนะคะ เจ้าของเดิมบอกเป็นเนื้อสำริดน้องก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ แบบนี้นะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเต่านะคะ เต่าอันไหนหัวเนี่ย นี่นะมั้งนี่ค่ะ เต่า หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ แบบนี้เลย เนี่ยนะ มันๆเลยนะคะ สภาพใช้นะองค์นี้ นี่นะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ องค์สีเงินเงินนะ หลวงพ่อเงินองค์สีเงินเงินแบบนี้นะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะ หลวงพ่อเงินองค์สีเงินเงินแบบนี้นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่ๆ นี่นะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาอันนี้ไม่ทราบเนื้อนะคะ แต่ออกสีแดงๆเก่าๆนะ องค์ใหญ่อยู่นะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อโลหะค่ะ เนี่ยนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย มันๆเลยนะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเอมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอมปิดทองนะคะ แบบนี้เลย มีห่วงนะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระซุ้มกอเก่าๆ สีดำๆนี่คือลาดำนะคะ สีดำๆนี่คือลาดำขึ้นทั่วทั้งองค์เลยนะคะ แบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปนะคะพี่ๆ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ แบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ใส่กรอบมานะคะ ใส่กรอบพร้อมขึ้นคอได้เลย300 บาทนะคะ300 บาท <coughs> รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เหรียญพุทธพระพุทธไตรนะคะ เหรียญพระพุทธไตรเก่าๆสภาพใช้นะคะ องค์นี้ เก่าๆสวยสภาพใช้นะ ใครชอบคลาสสิกนี้ได้แน่นอนเลยนะคะ300ค่ะ300รายการต่อไปอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ มันๆเลยนะองค์นี้ เป็นพระเนื้อดินค่ะ มันๆเลย300นะคะ รายการต่อไปนะคะ <coughs> อันนี้เป็นเนื้อชินนะ ไม่ทราบชินอะไรนะคะ องค์เล็กๆสวยๆแบบนี้เลย เกศคดๆแบบนี้นะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญาองค์ใหญ่นะองค์นี้ นี่นะคะ เก่าๆสภาพใช้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระคงค่ะ เนื้อเขียวๆเลยนะ พระเนื้อดินเนื้อเขียวๆเลยแบบนี้เลยนะคะ เก่ามากนะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงิน อันนี้ไม่ทราบปีนะคะ จอบหลวงพ่อเงินไม่ทราบปี แบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ นี่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเก่าๆนะคะ องค์นี้ เก่ามากนะคะ เขียวๆด่างๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญอะไรเนี่ย เหรียญทรงน้ำ เหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมปี117นะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมปี17แบบนี้นะคะ เก่าๆนะคะ องค์นี้300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบ เหรียญกลมๆนะ ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึก400 ปีนะคะ ที่ระลึก400 ปี สุพรรณบุรีนะคะ สุพรรณบุรี แบบนี้เลยนะคะ เหรียญกลมๆนะ เหรียญที่ระลึก400 ปี นี่ค่ะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด เหรียญหลวงปู่ทวดใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดองค์เปลือยๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ตัวเหรียญเป็นสีเงินๆนะคะ องค์นี้ ตัวเหรียญเป็นสีเงินๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นสมเด็จพระปิลันค่ะ เนื้อดำเขาบอกว่าหายากนะ สมเด็จพระปิลันเนื้อดำนะคะ แบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ อันนี้เหรียญหลวงปู่อะไรเนี่ย หลวงปู่ทิม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม ใส่กรอบมาแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ แบบนี้นะ สภาพใช้300 บาทค่ะ300นะ องค์นี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหน้ากากทองค่ะ ตัวเหรียญสีเงินเงินแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหน้ากากทองนะคะ ตัวเหรียญเป็นสีเงินเงินนะ ไม่ทราบเนื้อนะคะ พี่ๆดูกันเองนะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นแหวน แหวนหลวงพ่ออะไรเนี่ย แหวนหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ อ่านไม่ออก นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ เป็นแหวนสีทองๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวแหวนนะ มันๆสภาพใช้นะคะ ด้านในมีโค้ดนะคะ ด้านในมีโค้ดสวยๆเลยนะคะ ตัวแหวนเป็นสีทองๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทละกันนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นปู่ทวด ปู่ทวดพิมพ์นี้นะ เก่าๆเขียวๆสภาพใช้นะคะองค์นี้300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จ วันนี้น้องได้พระสมเด็จมาทั้งหมด5องค์นะคะ คือเก่ามาก5องค์นี้นะ นี่นะคะ นี่นะ <coughs> นี่นะคะ เก่ามาก เริ่มจากสมเด็จรายการที่1นะคะ พี่ๆ สวยๆนะ พิมพ์นี้นะคะเนี่ย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ 300นะคะ300รายการที่2นะคะ สมเด็จรายการที่2เป็นพิมพ์นี้นะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ300นะคะ สมเด็จรายการที่3นะคะ โอ้โหหนึกๆเลยเห็นมวลสารชัดเจนเก่ามาก นี่ค่ะ สวยจริงองค์นี้300 บาทนะคะ รายการที่4นะคะ สมเด็จรายการที่4พระสมเด็จรายการที่4นะคะพี่ๆลงรักแดงเก่าๆค่ะ ลงรักแดงเก่าๆ300 บาทนะคะ สมเด็จรายการที่5ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เห็นมวลสารชัดเจนเลยนะคะ มันๆเลย นี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปของดีของเด็ดแล้วนะคะพี่ๆเซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ800 บาทค่ะ เซตนี้องค์ละ800 บาท เริ่มจากนะคะ อันนี้เป็นพระรูปหล่อ หลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อนาย รูปหล่อหลวงพ่อนายแบบนี้นะคะ สวยๆเลย800 บาทนะคะ800 บาท มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง800 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นอะไรเนี่ย หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินปี15นะคะ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่ง หลวงพ่อเงินปี15นะคะ สวยๆเลย เก่าๆเลยนะคะ800 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดลงยานะคะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญสีทองๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นสีทองๆแบบนี้เลย ลงยานะคะ ลงยาสวยๆ800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกัน เหรียญหลวงพ่อกันสีทองๆนะคะ แบบนี้เลยนะ800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อค่ะ รูปหล่ออันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ยวิบูลนะคะ หลวงพ่อวิบูลเก่าๆแบบนี้เลย ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ ไม่มีเสียงกิ่ง หลวงพ่อวิบูลนะคะ สภาพใช้แบบนี้เลย800นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย สวยๆพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ800 บาทค่ะ800 บาท รายการต่อไปนะอ่ะเนี่ยเซตเนี้ยองค์ละ800 บาทนะคะนี่นะ รายการต่อไปนะคะ เซตนี้องค์ละ 1,000 บาทค่ะ เซตนี้องค์ละ 1,000 บาท เริ่มจากเหรียญนะคะ เหรียญอายุยืน เป็นเนื้อนวะนะคะ เหรียญอายุยืน เหรียญหลวงปู่ศรีอายุยืนนะคะ เป็นเนื้อนวะ 1,000 บาท หูสวยมากเลยเห็นไหมคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท เป็นเนื้อนวะนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือแบบนี้นะคะ เขี้ยวแกะเสือแบบนี้ 1,000 บาทค่ะ มีรอยจานนะคะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้า 304bibew ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ หรือสายด่วน 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR Code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ